สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวย อีกแปลงหนึ่งเป็นสวนทุเรียน มีเนื้อที่ตามเอกสาร สี่สิบเอ็ด ไร่ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ส่วนด้านหลังติดคลองน้ำสาธารณะ อยู่ใกล้ภูเขา อยู่สวยๆ มองเห็นภูเขาได้เต็มๆ ชัดๆเลยนะครับ มีทุเรียนประมาณ หนึ่งพัน ต้น อายุ แปดถึงสิบสาม ปี ให้ผลผลิตแล้วทั้งสวนนะครับ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้น มีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่หนึ่งสระ ขนาดของสระ สาม ไร่ลึก สิบ เมตร มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเลยนะครับ และก็ยังมีคลองน้ำสาธารณะ ใช้ร่วมด้วยนะครับ น้ำคลองก็เป็นน้ำที่ดีน้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวนทุเรียนแปลงนี้ ดินดีน้ำดีนะครับ มีบ้านพักอีกสองหลัง ส่วนไฟที่ใช้นะครับเป็นไฟฟ้า สาม เฟส ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ความยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเลยนะครับ แยกจากถนนลาดยาง เข้ามาหาสวนทุเรียนก็ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ตำแหน่งพิกัดของสวนทุเรียนอยู่ที่อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ราคาขายนะครับ ไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาท ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้าชมสวนทุเรียนได้ทุกวันนะครับ ส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงนะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ